จะเฝ้าหลาย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้ พริก ไทยแลนด์ นะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูเนาะ เมนู
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ วันนี้ผัดเผ็ด
วันนี้ไอ้พอดีมีเชฟเนาะไอ้สายเพิ่นเดินทางมานะครับเพิ่นจะมาโชว์ฝีมือเนาะ มาโชว์ฝีมือมื้อนี้ครับ
กินเลยได้กินเลยได้
เอาละครับ
มื้อนี้ไอ้เจิดเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามอีกทีนึงนะครับ
ครับ เดี๋ยวบ่าวเจิดจะมา
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นเมนูหยังเนาะ
ทำเมนูมากจริงๆโอ้ไฟแดงไปนิดหนึ่ง
เอาเลยล่ะ
วันนี้สูตรอะไรครับ วันนี้มีสูตรอะไรไหม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผม
<laughs>
เมนูสุดอร่อย
สุดยอด
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นผัดแบบไออาหารแบบแถวบ้านพอเนาะอาหารอีสานนะครับ
กินได้ค่ะได้เลยย่างในหันนะคะ
น้ำน้ำเปล่าใช่ไหมเนี่ย
เมื่อไปนี่แหละไปทางหน้าบ้านมันไก่โพดแม่
ครับน้ำเปล่า ไม่เยอะน้ำเปล่า
ดูดูดู
ว่านะ ที่จริงกับผู้ใดมากับนี่แต่นางมองนี่แหละ
หอมเลย
หอมนะครับ
หอมขึ้นมันคั่วให้หอมก่อนนะครับโอ้
สูตรนี้นี่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ
สูตรนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับสูตรเจ้าคุณหลวงเพราะปกติมันก็ไม่ค่อยได้เกิดนะครับ
หา หาทานยากนะครับสูตรนี้
หาทานยากนะครับอาหารเมนูอร่อยนะครับฝีมือระดับเชฟนะฮะโอ้โหหอมกลิ่นหอมมาก
คาวไหมครับคาวไหม
ขาวขาวครับขาว
คาว
ขาวขาวเดียวหมดแน่นอนนะครับแต่เพิ่มน้ำขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้
เดียวมาก
เมื่อเราคั่วให้ตัวอาหารมันหอมแล้วทีนี้ก็เพิ่มน้ำขึ้นมานะครับโอ้
ธรรมดาเด้อนี่นะคะ
โอ้ยกลิ่นหอมขึ้นมายั่วยวนยั่วยวนมากอ่า
สุดยอดครับพี่น้องเครื่องเทศครับ
เครื่องเทศนะครับนี่
ครบมาเต็มเนาะจัดเต็ม
พริกตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพื้นช่ายใบกะเพรา
เกิด กับบ่น่าบ่น่าผิดหวังครับมื้อนี้
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับบอกได้เลย
ครับ เครื่องเทศสมุนไพรมาเต็มเลย
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
กินหมดเลย
<laughs> ขายรถขายบ้านมาเพื่อสิ่งนี้นะครับก็เป็นเครื่องเทศนี้เราก็ใส่ใส่ตามตามนั่นก่อนนะครับโอ้หอมหอมหอม
หอมน่าทานจังเลย
สูตรลืมเมีย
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 ถ้าได้กินแล้วเมียจะลืม
อร่อยจะ อร่อยจนลืมเมีย
ลืมลืมแล้วทำไงครับ ลืมแล้วทำไง
ลืมแล้วก็ต้องขังเมียไว้ในบ้าน
<laughs>
ทางเลย
อาจารย์อ๊อฟพาผมพูดนะครับ
เออไปเลยแล้วของให้
อืม
ปลูกได้บอก
เออเฮ็ดต้นยางอันนี้
อันนี้
อืม
ได้เลย
เดี๋ยวคลุกแล้วก็ไปใส่เตาเลย เค็มตำหู
มะเขือได้ต้องใส่ช่วงท้ายเพราะว่าเราอยากให้มัน
กรอบ
ดูเขียวใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ดูเดียวอ๋อ อันนี้ก็เป็นสูตรของคนนี้เนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นสูตรเจ้าคุณหลวง
ครับเทคนิคของใหม่ของมันเนาะ
นะครับ การที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยต้องฝึกฝน นะครับก็คืออยู่ตัวคนเดียว
<laughs> ฝึกฝน
อยู่ตัวคนเดียว
แสดงว่าครั้งบ่อย
อยู่ตัวคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ได้บอก
ถ้าธรรมดานี่ทำไม่ได้แน่นอนนะครับอ๋อ หอมจริงๆอ่านะครับได้ระดับหนึ่งแล้วก็ เหลือแค่นี่แหละ
ๆหอมครับพี่น้องหอมไม่ดี
หอมหอมมากครับหอมมากหอมมากบอกได้เลยว่าเครื่องเทศเราเป็นเครื่องเทศที่มาจาก
ใส่เครื่องเทศลงไปแบบ
มาจากสวนนา นะครับนาแกนี่แหละครับ
<laughs>
ไปใส่แบบ
ผัดนะเนาะผัดเผ็ดอาหารป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดอาหารป่า
แต่ก็เป็นสัตว์น้ำเนาะ
อ่า
อาหารป่าบ้านเฮาอาหารอีสานท้องถิ่นเนาะครับประจำถิ่นนั่นแหละครับว่าง่าย
อ่านะครับก็ซีอิ๊วขาวนะครับเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับ น้ำมันน้ำมันหอย อ่า
เหลือไหม
ได้ได้อยู่อ่า น้ำมันหอยเพิ่มความกลมกล่อม
อืม
นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ฝาเขียวอ่ะฝาเขียว
โอเค
นิดนึงนิดนึง นะครับแล้วก็
รถเป็นอะไรแม่แม่
น้ำตาลน้ำตาล
ถ้า
ตาล
น้ำตาล
คนทำไม่เป็นมันจะมีกลิ่นคาวด้วยเนาะ
โอ้ถ้าคนทำไม่เป็นนี่
คาวมากเลยแหละ
จะคาวนะครับอืม
ข้าวก็ต้อง ดับคาว
ดับคาวโอ้วันนี้มี
นิดนึง
วันนี้มีดับคาวอยู่
<laughs>
เอออาจารย์ออฟไอผง
ผง
ครับ
นี่ครับ
อ๋อโอเค
ผงนัวผงนัว
ผงนัว
แป้งนัว ฝั่งนั้นเขาจะเป็นแป้งนัว
แป้งนัวแป้งนัว โอ้
โอ้เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง
วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับมามาเยี่ยมให้กำลังใจ
โอ้
อาจารย์ออฟแล้วก็แม่บ้านนะครับก็เลยวันนี้ก็ฝากฝีมือนะครับผัดเผ็ด
ครับ <laughs>
เมนูป่านะครับ อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใส่หลายแซ่บหลาย
เสียบหลายครับ
ข้าวเดียว
<laughs>
ช้อนเดียวครับช้อนเดียวไม่เคยพอ โอ้หอมมากหอมมาก
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวข้าวสวยร้อนๆครับอาจารย์น้องโอ้
ข้าวสวยร้อนๆเนาะครับ เป็นแต่ออนซอนครับ
สูตรลืมสูตรสูตรลืมเมียอืมบอกได้เลยครับนะครับ โอ้
สูตรเจ้าคุณหลวงเนาะครับเนาะ
สูตรเจ้าคนหลวงครับเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ่นเข่าเป็นจังหน่อยก็มันจังหมันฮ้อน
อีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า
อืม
อ่าเป็นเมนูสูตรเด็ดนะครับกินกับการดับคาวก็ใช้เครื่องเทศของไทยๆนะครับใบมะกรูดนี้ก็มีแบบหั่นแบบซอยเพราะว่าเพิ่มเพิ่ม
พ่อครัวไม่ธรรมดาตัว
สีสัน ครับผม อ่าต่อต่อไปก็จะเป็นมะเขือ อ่ามะเขือ
ปิดท้ายมะเขือนะครับ
คือจริงๆเราใส่มะเขือทีหลังเพราะว่าจะให้มันดูเขียว
อืม
นะครับจะน่าทานกว่าเดิม นะครับ สูตรนี้
พอดีพอดีกรอบๆพอดีเลยเนาะครับ
สูตรนี้ ครับสูตรนี้นี่คือทำจำได้ครั้งเดียวนะครับ
อืม <laughs>
ครับครั้งต่อไปจำไม่ได้
เพราะว่าลืมสูตร
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
มารอบหน้านี่เอาเหมือนเดิมนี่อย่าอย่าสั่งดิครับไม่ต้องสั่ง
โอ้ไม่ได้ครับอย่าสั่งเหมือนเดิมอย่าสั่งเหมือนเดิม ครับ โอ้ยหอมโคตรหอมจริง
อื้อหือเต็มกระทะเลยครับพี่น้องเอ้ย้
อืมอาจารย์ออฟเอ ย
จานมา
เต็ม
อืม
สลองจานเลยออฟ
กระทะเลย
ครับ
อาจารย์ไหน
จานน้อยนะ
จาน
อืม
จานนี้ เอาไหมจานนี้
นะครับ
อืมถ้าจานใหญ่ก็ได้ตักทีเดียวเลย
อืม จานเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องแบ่งให้สลองเพราะว่าเรากิน
ช้อนหนึ่ง
อืม ช้อนมาครับ
สองหนุ่ม สองวัย
อืม ว่าตัวที่
เดี๋ยวแม่อุ่นข้าวร้อนๆให้
อืม เป็นการเทสก่อนนะครับเนาะ เป็นยังไง
อืม
มืออยากสั่นเนาะครับ
มือสั่นมือสั่น มันขาดดีกรียังไงไม่รู้ อืมนี่ครับ โอ้โห
เพิ่มจิตจาดขึ้นไปอีกหน่อย
เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะครับ อ๋อ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับสูตรสูตรเจ้าคุณหลวงนี่ สูตรเจ้าคุณหลวงนะครับสุดท้ายท้ายสุด จะเพิ่ม โอ้เสียดายขาดไป
อืม
หนึ่ง ด้วยนะครับใบกะเพรานะครับโดยที่ ทำการปิดไฟแล้วก็ใบกะเพราคลุกลงไป
อืม
นะครับ
ครบเลยนะครับ
อืม
อืม
โอ้โห
ยอดเลยครับมื้อนี้สุดยอดเลย ถือว่า เป็นความโชคดีดีครับมื้อนี้
เดี๋ยวเอากำลังมาพิทักษ์จริงๆเลยนอกหานั่นหา
อืม
อืมครับผม
นี่ คือเจ้ามือ
คือ
คือเจ้าของบ้าน
พอกับผัดอื่นก็เป็นอยู่นะครับเนาะแต่ก็บ่เคยผัดอันนี้ก็คือ
สูตร
อืม
ไม่ธรรมดาโอ้เรียบร้อยครับผม
เพราะว่าบ่ได้ค่อยกินเนาะถ้าเกิดอยู่คนเดียวบ่ได้ค่อยกินนอกจากมีหมู่มีหยังเนาะครับ
โอเค
เป็นจั่งใดครับเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งตอนจัดจานตอนกินเนาะครับเนาะอ่าโอเค นี่ครับพี่น้อง หน้าตา
น่ากินมากเลย
โอ้
หน้าตาน่ากินครับ
ครัวที่อยู่ข้างในก็มีเนาะ
ใส่จานเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ครัวอยู่ข้างในบ้านก็มีเนาะ
สุดยอดครับ
ครัวบอน